ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยครับควรจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นะครับทุกคนและยืนยันนะครับนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับทุกคนมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างในการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นี่ครับจะทำการพูดถึงการคาดการณ์และยืนยันนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็มาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับคนเริ่มกันที่แพ็คแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คแรกที่จะพูดถึงคือแพ็คของ Epic ครับทุกคน Epic ปัจจุบันนะครับเป็น Epic ของ National Guardian นะครับสำหรับแพ็คนี้ก็คือจะหมดอายุวันจันทร์หน้านะครับก็คืออยู่กับเรายาวๆอีก ห้า วันเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ แนวรับจากทีมชาตินะครับ และต่อมาก็คือแพ็คของพอสโคนะครับสำหรับพอสโคก็เหลือเวลาอีก หนึ่ง สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือจะหมดอายุอีกทีวันพฤหัสหน้านั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ แพ็คของพอสโคนะครับ และสำหรับตำนานใหม่ๆวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลนะครับทุกคนยังไม่มีการระบุหรือว่ายืนยันมานะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานคนไหนนะครับวันนี้ก็ต้องรอดู การยืนยันหรือการประกาศเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับอยากให้ตำนานคนไหนมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคือในส่วนของแพ็คไฮไลท์ทุกคน Summer Transfer นะครับหรือว่านักเตะที่มีการย้ายทีมนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันคือเป็นแพ็คของ volume ที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมี volume ที่สามหรือเปล่านะครับทุกคน ก็สำหรับ volume ที่สามนะครับก็มีอีกหลายคนเลยนะครับที่ย้ายทีมนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการคาดการณ์และยืนยันเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่มีการย้ายทีมหรือว่า Summer Transfer Volume สามนะครับ และต่อมาคือ Player of the Week นะครับอันนี้คือหน้าตาของการคาดการณ์ Player of the Week จาก Best Legend เอ เอ นะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนนำทัพโดยโมเมดซาลาห์ทุกคนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทุกคนบูกาโยซาก้านะครับ มีเจ้าเนเวสนะครับทุกคนโควาซิกนะครับมีโตมาทุกคนเซิร์กซีนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวการลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ และในส่วนของแพ็คอื่นๆนะครับทุกคนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ แปด วันเลยด้วยกันนะครับทุกคนยกเว้นแพ็คของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวนะครับเหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง วันเลยด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะที่ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนเลยก็แพ็คนักเตะที่หมดอายุนะครับรวมไปถึงแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับ และในส่วนของแพ็คที่มีมาให้เหมานะครับทุกคนสำหรับแพ็คเหมานะครับก็เริ่มกันที่แพ็คของ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเหลือเวลาอีก แปด วันครับทุกคน ต่อมาคือโค้ชนะครับโค้ชเหลือเวลาอีก เจ็ดสิบเอ็ด วันทุกคนประมาณ สอง เดือนนิดๆนะครับทุกคนแล้วก็ แพ็คของทีมชาตินะครับเหลือเวลาอีก แปด วันเช่นกันนะครับก็ใครที่เก็บทองเป็นสายฟรีนะครับก็สามารถรอจัดกันได้เลยนะครับเพราะว่ายังเหลือเวลาให้เราตุนทองกันไว้นะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกไอเทมต่างๆนะครับทุกคนการแจกฟรีนักเตะฟรีไอเทม change deal นะคนหรือว่าทองฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.